ปัญหาสำคัญเลยของสาวๆออฟฟิศหรือว่าปัญหาของคนวัยทำงานที่เราจะต้องเจอผู้คนมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปพบปะหัวหน้านะคะ ไปเจอผู้คนต่างบริษัทหรือว่าเจอลูกค้าค่ะ ปัญหาใหญ่มากเลยสมัยก่อนที่เราทำงานเนี่ยนะ ก็คือยุ่งมากแล้วไม่ค่อยมีเวลามาพิถีพิถันในเรื่องของเอ่ออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การการดูแลตัวเองนะคะ ขนาดนั้นนะคะ อย่างเช่นว่าอะเสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ เราก็เอาจริงๆนะ เอ่อเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรสักเท่าไหร่ หลายๆคนเฟิร์นว่าน่าจะมีแบบเฟิร์นบ้างแหละเนาะใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยก็จะมีบางคนที่กลิ่นตัวเรื่องปัญหากลิ่นตัวเป็นหลักเลยนะผู้หญิงอะเอาจริงๆถ้าเกิดกลิ่นตัวหอมๆอะไปไหนมันก็ได้เปรียบนะ อันนี้เรื่องจริงอะเราเคยไหมที่แบบเวลามีแบบผู้หญิงเดินผ่านเฮ้ยคนนี้น้องคนนี้เดินผ่านแล้วกลิ่นหอมกลิ่นตัวหอมอะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันพิเศษอะมัน special นะ วันนี้ใครที่กลิ่นตัวหอมอะสังเกตสิ เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ special เหมือนแบบมันมันพุ่งมันมันโดดเด่นขึ้นมาเลย ไอ้เรื่องน้ำหอมเนี่ยเฟิร์นมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง ก็คือวันหนึ่งไปคุยกับลูกค้าก็เป็นระดับผู้บริหารเลยนะคะ ก็คือเขาทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นผู้บริหารเลยก็หลักเป็นพันล้านนะคะ เขาก็พูดมา แต่เดี๋ยวอันนี้ก็เล่าก่อนนะ คือเขาไม่ได้ว่าเรานะ แต่คือเขาอะเหมือนเขาพูดขึ้นมาว่า เนี่ยคุณเฟิร์นผู้หญิงอะเนาะ ถ้าเกิดแบบตัวหอมๆอะเนี่ยผมสังเกตนะพวกเซลล์ผู้หญิงอะเวลาเข้ามาเนี่ยคือถ้าแบบคนไหนเขาแบบน้ำกลิ่นตัวเขาหอมๆเนาะเขาฉีดน้ำหอมเงี้ยมันก็ดูดีอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยเขาแอบว่าเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นอะคือเราก็ฉีดน้ำหอมไป คืออารมณ์แบบเราก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนอะนะแต่ว่าคือเขาก็พูดมาแบบเนี้ยแล้วคือเขาเป็นผู้ชายอะนึกออกปะ ซึ่ง เออมันก็มีมุมมองแบบแบบนี้นะคะเออมีมุมมองแบบนี้ไม่ต้องเป็นแบบผู้ชายหรอกบางทีเราแบบผู้หญิงใช่ปะเราก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้เดินผ่านแล้วเราเขาหอมอ่ะเขาตัวหอมอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่า special ใช่ปะเออเหมือนแบบมีความพิเศษนะดังนั้นวันนี้ปัญหาเลยอะของของคนที่มีกลิ่นตัวนะคะเราอาจจะใช้โรลออนแล้วเราอาจจะใช้สเปรย์ดับกลิ่นกายอะแต่ว่าในช่วงเช้านะคะไอ้พวกเนี้ยพวก eau de cologne พวกเนี้ยนะคะมันจะใส่กลิ่นน้ำหอมเหมือนกันแต่ว่าหัวน้ำหอมที่เขาใส่กันใน eau de cologne เนี่ยมันน้อยมากๆนะคะคือน้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็บางเจ้าเนี่ยก็จะมีพวกแอลกอฮอล์เยอะ eau de cologne ก็คือพวกที่เราแบบระงับกลิ่นกายใช่ปะคราวนี้เราก็จะมีความรู้สึกว่า ผลิตภัณฑ์พวกนี้มันหาที่กลิ่นถูกใจอ่ะคือจะให้มันจบเลยมันก็คงเป็นไปได้ยากมากใช่ไหมคะเออเหมือนเราแบบไปซื้อที่ฉีดฉีดจักรแล้อย่างเงี้ย มันก็กลิ่นมันก็ไม่ใช่แบบที่มันจะจบในขวดนั้นน่ะ เข้าใจใช่ปะ แล้วที่สำคัญคือพอช่วงสักเที่ยงเที่ยงไป อ่ะพอเหงื่อเริ่มออกกลิ่นพวกนี้มันเริ่มหาย มันก็จะเหลือเป็นกลิ่นตัวค่ะ จริงอยู่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เป็นกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นเนาะ เพราะว่าเราใช้โอเดอร์โคโลนพวกนี้ระงับกลิ่นกายไปแล้ว แต่มันก็เป็นกลิ่นอีกแบบนึงอะ <laughs> และโดยเฉพาะคนที่แบบอายุเยอะๆนะคะ ต้องยอมรับเลยไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย เวลาที่อายุมากขึ้นนะคะ กลิ่นตัวเนี่ยการผลิตพวกฮอร์โมนต่างๆ อะไรต่างๆนะคะ ในร่างกายมันก็เปลี่ยนไปนะคะ มันก็จะมีกลิ่นอีกแบบหนึ่งเมื่อเราอายุอายุมากขึ้นนะคะ มันก็จะมีกลิ่นอีกแบบนึงอ่ะ เวลาเราดมอ่ะ เวลาเราไปหอมแก้มแม่หอมแก้มพ่ออย่างเงี้ย เวลาเราดมผิวอ่ะ เขาก็จะเป็นกลิ่นอีกแบบหนึ่งใช่ปะ หรือบางทีแค่แบบแค่เดินผ่านมันก็ได้กลิ่นแล้ว อย่างเงี้ย โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ นั้นเนี่ยวันนี้ค่ะเฟิร์นเฟิร์นเลยคิดว่านะคะ ตัวแบรนด์ฟานิเซียเนี่ยที่ทำน้ำหอมออกมานะคะ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่กลิ่นไม่ได้ฉุน แล้วก็เป็นกลิ่นที่หอมแบบเทียบเคาน์เตอร์แบรนด์เลย อันนี้กล้าพูดเลย เพราะว่าตัวส่วนผสมเนี่ยเราคัดแบบเกรดพรีเมียมจริงๆค่ะ แล้วก็ blend ออกมานะคะ โดดเด่นมากเหมือนน้ำหอมขวดละ สามพัน อะไรอย่างนั้นเลยนะคะ ก็ในช่วงแรกนี้นะคะ มีตัว tester ค่ะสำหรับสมาชิกนะ อันนี้ใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะคะ กับแบรนด์ฟานิเซียเนี่ยก็จะได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกตลอดชีพเนาะ แต่ที่แน่ๆนะคะ วันนี้เริ่มต้นสมัคร สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะอ่ะเริ่มต้นสมัคร สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็จะได้น้ำหอมนะคะ เป็นขวด tester นะคะ แต่ tester เนี้ยคือให้ฉีดใช้ได้นานเหมือนกันนะ เพราะว่ามัน ห้ามิลลิลิตร ทุกคนนะคะ อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทคือได้ครบ สี่ กลิ่น ได้ครบ สี่ กลิ่นเลย คือเอาไปแบบค้นหาค้นพบตัวตนของเราได้เลยค่ะว่าเราชอบกลิ่นไหน กลิ่นไหนเหมาะกับเรานะคะ แล้วก็สี่กลิ่นก็อาจจะให้ลูกหนึ่งกลิ่น ให้พี่หนึ่งกลิ่น ให้น้อง ให้แม่ ให้แฟนอะไรก็ได้นะคะสี่กลิ่นนี้เฟิร์นเชื่อว่าจะต้องมีคนที่ถูกใจนะคะหนึ่งในสี่กลิ่นนี้อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญคือปกตินะคะ ถ้าเป็น tester size นี้เนี่ยแบบมี packaging นะคะ มันหก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท หลอดละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ถ้ามี packaging เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเปิดแบรนด์ใหม่นะคะ เฟิร์นให้คนที่สมัครมาเป็น member กับฟานิเซียนะคะนะก็แค่ สามร้อยห้าสิบ บาท คุณจะได้รับ สี่ หลอดค่ะ สี่กลิ่นนี้เลยค่ะนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะจ๊ะ